ไปกลับบ้านกัน
เมื่อวันเวลาเปลี่ยนผันฉันคงต้องเข้าใจ หมดแล้วใช่ไหมช่วงในวัยของฉัน ห้องที่คุ้นเคย ความผูกพันที่เรานั้นมีให้กัน สิ่งเหล่านั้นจะไม่จางหายไป ฝากบทเพลงนี้เอาไว้ ให้เธอและฉันได้พบกัน ในบ้านหลังนั้นที่เคยเป็นดังที่พักใจ
มึง อีกไม่กี่วันน่ะ เราก็จะจบกันแล้วนะเว้ย กูแม่งโคตรไม่อยากให้ถึงวันนั้นเลยว่ะ
มึงอย่าพูดอย่างนั้นดิ กูจะร้องไห้
นึกเลย โลกแห่งความจริงจึงร้ายกาจก่อนเคยเข้าใจ สุขในใจมันไม่มีวันจาง
สำหรับตัวผมเหรอ ผมรู้สึกว่าผมได้เจออะไรในหลาย ๆ อย่าง แต่สิ่งที่ผมลืมไม่ได้เลยคือเพื่อน เราเจอเพื่อนที่ดี เพื่อนที่มีคุณภาพ เพื่อนที่ดูแลพวกเรามาตั้งแต่เล็ก ๆ เราอยู่ด้วยกันมาตั้ง 9 ปี เรามีเพื่อนที่ดี ๆ มากครับ
คนอื่นล่ะคะ
ก็สำหรับผมได้เจอประสบการณ์ดีๆครับที่มาได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนรักมีเพื่อนอะไรครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ
ผมได้ประสบการณ์ที่ได้เป็นสภานักเรียนครั้งแรก แล้วก็ได้เจอเพื่อนดีๆ เพื่อนที่คอยเป็นห่วงดูแลกันมาประมาณปีกว่าๆครับ แล้วก็คุณครูครับที่คอย สั่งสอนเป็นห่วงเราครับ
ความทรงจำที่ดีที่สุดค่ะ
อ๋อน้ำท่วมห้องครับ ความทรงจำที่ดีที่สุดเหรอ มันคงเป็นตอนป.3 แล้วมั้ง
ทำไมวะ
ฮะ
ทำไมวะ
ก็โหเล่นกันซะห้องเละเลยมีหนำซ้ำน้ำยังท่วมห้องอีก มันเป็นสูตรของป.3
ความทรงจำที่ดีก็ได้ทำอะไรด้วยกัน รู้สึกดี มีคนเยอะ
ก็ความทรงจำที่ดีที่สุดก็คง ตอนโดนตีพร้อมกันละมั้ง โดนตีอ่ะ
เจ็บตูด
สุดละ
อ๋อที่เราโดนตีกันนะนั่ง ร้องกันปะ
เออโอ้โหซีดเลยน้ำตาไหล
ที่ไปซื้อขนมแล้วก็โดนตีนะ
วันนั้นรับเสื้อที่แข็งแรงที่สุดในโลกอะ เจ็บง่ามดากเลยว่ะ พูดถึง เสี่ยวอะ
ที่เรามาโรงเรียนสายทุกวันปะ
เว้ยนั่นนะตูดทองคำ
ก็สิ่งที่ผมไม่เคยลืมก็คือ แต่ก่อนก็ต่อยกันทุกวันครับแล้วก็จะมีประสบการณ์โดดเรียน หรืออะไรอย่างนี้ก็โดนทำโทษครับ แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันมา11 ปี ก็ ไม่อยากจะออกไปอย่างนี้หรอกครับ แต่ว่ามันจำเป็นต้องออกเพื่อไป ศึกษาที่อื่น
มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆไหมคะ
ก็ รักเพื่อนทุกคนนะครับ
รักพวกมึงมากนะเว้ย ถึงแม้ก็จะบอกอะไรไม่ค่อยฟังก็ตาม วันตีเป็นบางครั้งหรือบางครา ขอขอบคุณที่อยู่มาด้วยกันตั้งนานด้วย ถึงแม้จะตีกันบ้างก็ตาม แต่รักนะทุกคน
ถ้าย้อนกลับเวลาไปได้ก็คงจะย้อนกลับไปช่วงประถม ประถมต้นประถมปลายเพราะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ต้องโดนจำกัดขนาดนั้น เล่นกับเพื่อนได้เต็มที่ ความดื้อความซนนี่เป็นร้อยเลยค่ะ
ถ้าอยากย้อนเวลากลับไปได้อยากย้อนกลับไปตอนป.3 มากที่สุดค่ะ เพราะว่า สีสันชีวิตเยอะมากค่ะ สุดแล้ว ส่วนหนูก็คงจะเป็นตอนป.2 ค่ะ
ทำไมคะ
เพื่อนตบกันในห้องค่ะ แล้วก็โดนตียกห้องเลยค่ะ
ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนตากฝน เธอไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่อง
แล้ว
ที่มีความสุข และทุกข์ใจ
ซื้ออิฐ A มากกว่าอิฐ B 4ก้อนงั้นก็เป็น A ลบ B เท่ากับ 4
ขอดูข้างหลังหน่อยดิ เอ้ย สวย
วันปัจฉิมก็
ถ้าไม่มีฉันจะอยู่ได้ไหม
ครับใน
เกิดที่ไหน
สืบสายประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ท้องที่แหลมทองเหมือนท้องของแม่ ภาคไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีกีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
จะเกิดภาคไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีกีดกัน
ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ให้วันหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ลงแค่เพจนะ อันนี้เราจะลงแบบระดับชาติ เราจะเอาไปเป็นระดับชาติ
ไปด้วยกันไหม กูถ่ายอยู่เนี่ย
ครับมีสบู่ไหมครับ
มีน้องพี่ทำมาใหม่เลย
อุ้ย
พี่เทสก่อน
มาลองนะครับ ฟองอยู่ไหนครับพี่
เดี๋ยวดิ
กูลอกหมดอะ
โอ้ ฟองไปไหนครับพี่
นี่ไงนี่ไง นี่ฟองเยอะ
ล้างหน้าหน่อยครับ
ใช้สบู่นี้นะครับ ใช้แล้วขาวเลยนะครับ
รู้สึกว่าผิวนุ่มลื่นชุ่มชื้นมากเลยนะครับ
นุ่มลื่น
เฮ้ยแม่งสบู่แม่งโอ้ฟองแม่งนุ่มมากเลย
นุ่มไหมครับ
กลุ่มอันชันนะ ผมบอกไว้เลยนะครับ สู้ไม่ได้ครับ กลุ่มมะขามนี่สุดยอด
ของแท้
เรียนหนักนะคะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
เราที่มีความสุขและทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิไป
สวัสดีครับ พวกเรา
ก่อน
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
โรงเรียนบ้านท่าข้ามวันนี้พวกเราจะมาร้องเพลง
ลอยกระทงไมโทซิส
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มรับชมได้เลยครับ
แบ่งเซลล์จากไมโทซิสเกิดกับเซลล์ของร่างกายทีระยะจำไว้เริ่มที่โปรเมแอแล้วก็เท โอเปฮาเน โครโมโซมกระจายมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสแล้วค่อยหายไปเมื่อเข้าเมทา หดสั้นลง
เพียงลำพัง ถ้าไม่มีฉันจะอยู่ได้ไหม กำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิไป ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพัง ถ้าไม่มีฉันจะอยู่ได้ไหม เพียงลำพัง